นี่ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้ต้นมะยงชิดเนี่ยนะคะ ออกดอกได้ค่ะ กล่องนี้นะคะที่ทุกคนเห็นกันก็คือกลูโคสนะคะหรือว่าเราให้ผู้ป่วยนะคะ ที่แบบท้องเสียทานก็ได้นะคะ แบบว่า เนี่ยค่ะเป็นกลูโคสธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ ที่อยู่ที่ร้านขายยานะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยค่ะในการที่จะช่วยเร่งการแตกตาดอกของต้นมะยงชิดค่ะ รู้ไหมคะว่ากลูโคสเนี่ยมันเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดูดซึมได้เร็วกว่าน้ำตาลทราย ที่จริงแล้วเราก็ ต้องอธิบายกันก่อนนะคะ ว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยกันอยู่นะคะ ก่อนนะคะเราก็ใช้กลูโคสเนี่ยนะคะ ฉีดพ่นทางใบของมะยงชิดช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงที่เขาจะ ติดตาดอกนะคะ จะแทงช่อดอกออกมาเนี่ยค่ะ เพราะว่าองค์ประกอบของกลูโคสเนี่ยนะคะ ก็คือ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ค่ะ ซึ่งมีคาร์บอนหลายตัวเลยนะคะ ที่ช่วยในการสร้างคาร์โบไฮเดรตให้กับพืช การที่พืชจะออกดอกได้ เขาจะต้องสะสมแป้งสะสม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะกลายไปเป็นแป้งใช่ไหมคะ องค์ประกอบของคาร์บอนนะคะ จากสูตรโมเลกุลเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าน้ำตาลกลูโคสเนี่ยนะคะ หนึ่งโมเลกุลก็จะประกอบด้วยอะตอมของคาร์บอนเนี่ยประมาณหกตัว ซี หก เลยนะคะ กลูโคสเนี่ยก็จะช่วยเร่งการแตกตาดอกของมะยงชิดได้ค่ะ เราเนี่ยเคยทำคลิปแล้วนะคะ เรื่องน้ำตาลทางด่วนที่เราใช้กลูโคสเนี่ยนะคะ ฉีดให้กับต้นไม้แล้วต้นไม้ก็ออกดอกอะค่ะ ในการเกษตรเนี่ยเราก็จะต้องใช้สารอะไรแบบนี้ช่วยให้พืชนะคะ เรียกว่าเป็นทางลัดดีกว่า ให้พืชเนี่ยเขาไม่แตกเป็นใบอ่อนในช่วงนี้นะคะ ถ้าเราทำยังไงก็ได้ให้เขาอะแตกตาดอกได้ในช่วงนี้ ซึ่งเราก็เพิ่มเลยค่ะ ช่วงนี้เพิ่มแบบกลูโคสเข้าไปนิดนึงนะคะ นอกจากจะแคลเซียมโบรอนแล้วเราก็เพิ่มกลูโคสเข้าไปด้วย แหล่งพลังงานพร้อมใช้ค่ะ กลูโคสเนี่ยเขาจะเป็นพลังงานที่พร้อมใช้เพราะว่าเขาละลายได้ดีกว่าการใช้น้ำตาลนะคะ ซึ่งจะใช้น้ำตาลก็ได้แต่มันจะละลายช้าไม่ทันใจค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนจากการสะสมตาใบหรือว่าตรงตรงกลางของใบอะค่ะให้เขากลายเป็นตาดอก ซึ่งการที่เขาจะกลายเป็นตาดอกได้เขาเขาก็จะต้องมีการสะสมอาหารใช่ไหมคะ ซึ่งกลูโคสเนี่ยนะคะเนี่ย เขาจะเพิ่มการสะสมอาหารให้กับมะยงชิดด้วยนะคะ อันนี้ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ กลูโคสเนี่ยนะคะเขาก็เหมือนแบบเป็นพลังงานสำรองให้กับต้นมะยงชิดค่ะ ให้ช่วยเปิดตาดอกได้ แล้วก็ให้ใบอ่อนๆเนี่ยนะคะ หรือว่าไอ้ตรงกลางที่งอกออกมาค่ะ เขายืดยาวออกไปเป็นตาดอกนะคะ ไม่ใช่กลายเป็นใบอ่อน ซึ่งตรงกลางตรงตุ่มที่เราเคยชี้ให้ไปใช่ไหมคะ เขาก็จะได้กลายเป็นตาดอกออกมาได้ค่ะ ลูกค้านะคะ ยังไงก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ